สวัสดีครับ พบกับยกบ้านซิ่ง EP 15 นะครับ วันนี้เราอยู่บ้านสวนนะครับ บ้านสวนสุโขทัยนะครับ นะครับ งานยกสูงนะครับผม ยกสูงเปลี่ยนเสาใหม่นะครับ เสาแตกหมดแล้วนะครับผม นะครับ เจ้าของบ้านก็กำลังเก็บ กำลังเคลียร์ของนะครับผม ใต้ถุนนะครับ เสาแตกนะครับ ครับ วันนี้อยู่บ้านสวนนะครับ บ้านสวนสุโขทัย คนสุโขทัยครับ อยู่สุโขทัยนะครับ สุโขทัยคนบ้านเราครับ วันนี้ไม่ได้มานอนค้างนะครับ มาไปเช้าเย็นกลับนะครับผม เดี๋ยวมาชมตอนยกกันนะครับ ยกบ้านซิ่ง EP 15 ครับ ครับผม เดี๋ยวมาดูตอนยกกันเด้อ คนสุโขทัย สุโขทัยครับ ผมก็กำลังขุดหลุมเทเสานะครับผม นะครับ หลุมใหม่นะครับ เอาเสาเก่าออกนะครับผม นะครับ มาดูตอนยกกันนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ทำการยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม กำลังเทปูนนะครับผม ครับ ยกเสร็จแล้วนะครับผม นะครับ ลอยกระไดครับ ลอยขึ้นไปจากพื้นนะครับ 1 เมตรนะครับผม ครับ ครับผม เดี๋ยวมาดูตอนเทเสากันนะครับผม ครับผม ครับผมก็เทเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณ ฝากด้วยนะครับ ยกบ้านซิ่ง EP 15 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม เราจะได้ทำคลิปมาให้ดูเป็นแนวทางนะครับ เพื่อศึกษาก็ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม ยกบ้านซิ่ง EP 15 ครับ พบกันใหม่ยกบ้านซิ่ง EP 16 ครับผม ขอบคุณมากครับ บ้านสวนสุโขทัยครับ